วันนี้มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ คือน้องสาว ไม่ใช่น้องสาวสิ คือสาวท่านนี้นะคะ เธออายุพอๆป้าแก้วนะคะ อายุ50แล้วนะคะ เธอไม่บอก เธอไม่ให้บอกนะคะ ว่าเธออยู่จังหวัดไหนอยู่ที่ไหนนะคะ เธออยากนำประสบการณ์นี้มาเล่าสู่กันฟัง เธอบอกว่าเธออยู่กินกับฝรั่งนะคะ คนนี้สามีคนปัจจุบันแฟนคนปัจจุบันเนี่ยมา 20 ปีแล้วนะคะ ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน สามีเธอยังไม่หย่าขาดจากเมียที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เธอมีลูกกับฝรั่ง2คน นะฝรั่งเลี้ยงดูอย่างดีซื้อบ้านให้อยู่ใช้ให้ใช้เงินแบบหรู คือเอาง่ายๆ เธอแต่งงานกับนักอสังหาริมทรัพย์ คือฝรั่งรวยนะคะ ทุกคนไม่รู้นะคะว่าเธอกับแฟนเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนกัน เขารู้แค่ว่าเป็นผัวเป็นเมียกันนะคะอยู่ด้วยกันคือไม่มีใครกล้าที่จะมาถามเธอหรอกนะคะเธอก็บอกจดทะเบียนเธอก็บอกทุกคนนะคะว่าเธอจดทะเบียนแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วทุกๆปี แฟนก็จะพาไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้นะคะไปตรงนั้นตรงนี้ เธอมีแม่บ้านเธอมีคนทำความสะอาดบ้านให้เธอมีทุกอย่างนะคะ มีรถหรูขับ แต่สิ่งหนึ่งที่วุ่นวายกับสามีไม่ได้ก็คือ เขาจะมีผู้หญิงไปเรื่อยนะคะแต่ นะคะ มีข้อแม้ว่าผู้หญิงเหล่านั้นต้องไม่มาวุ่นวายกับชีวิตเธอและลูก นะคะเขาสามารถที่จะไป แลดนะไปหลั่นล้ากับผู้หญิง ข้างนอกได้นะคะจะเลี้ยงดูยังไงเธอไม่สนนะคะแต่ห้ามมาวุ่นวายกับ ลูกกับเธอในบ้านของเธอในพื้นที่ของเธอหรือห้ามมา โทรมาบอกมาฟ้องมาอะไรอย่างนี้เด็ดขาดนะคะซึ่ง เขาก็ทำดีมาตลอดในส่วนนี้นะคะเขามีผู้หญิงถามว่าเธอหึงไหมแรกๆเธอหึงหวงมากนะคะเธอน้อยใจมากที่เขาเป็นแบบนี้แต่พอเริ่มแก่ตัวลงลูกเริ่มโตขึ้น เธอก็บอกช่างมันความสุขใครความสุขมันนะคะอย่างเธอ ถามว่าเธอเคยนอกใจเขาไหมเธอไม่เคยนะคะเธอก็เป็นเมียที่ดีซื่อสัตย์มาตลอดนะเธอก็ทำ หน้าที่เมียที่ดีแต่นะคะสิ่งหนึ่งที่เขา สอนเธอก็คือสอนทำมาหากินนะไม่ใช่นั่งแบมือขอเขาอย่างเดียวซึ่งถ้าถามว่าจะนั่งแบมือขอเขาอย่างเดียวได้ไหมได้นะคะแต่เธอก็มีอาชีพของเธอ ชีวิตเมื่อก่อน เธอใฝ่ฝันอยากจะเป็น เมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ทุกวันนี้นะคะ สามีซื้อบ้านให้สามีซื้อที่ให้หลายที่นะคะ เธอมีคอนโดมีบ้านมีทั้งที่ต่างจังหวัดแล้วก็ที่ในเมือง หลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่พัทยาภูเก็ต หรือจังหวัดใหญ่ๆโคราชคือจังหวัดเมืองหลัก นะคะสามีจะซื้อ คอนโดซื้อบ้าน ให้คนเช่า นะคะซึ่งเธอก็ไม่มีปัญหาเธอมีที่ดินมีทรัพย์สินนะคะซึ่งในส่วนนี้สามีเขาจะไม่มายุ่งวุ่นวาย ทีนี้หันกลับมาถามแล้วเมียที่อยู่ต่างประเทศล่ะ นะคะ ตอนที่อยู่ด้วยกันช่วง10 ปีแรก เมียเขาที่อยู่ต่างประเทศก็จากไปด้วยโรคมะเร็งนะคะ ซึ่งหลังจากนั้น เธอก็เคยถามเรื่องจดทะเบียนสมรสแต่เขาก็ไม่ยอมจดด้วยนะคะเธอ ก็ไม่เห็นเป็นไรนะไม่จดก็ไม่จดนะคะ แต่เขาก็ไม่เคยไปจดกับผู้หญิงคนอื่น นะคะ แล้วก็ลูกๆเขาก็รู้ว่ามีเธออยู่ที่เมืองไทยแต่เขาก็ไม่มาวุ่นวายเพราะว่า เขาก็มีธุรกิจของเขาที่ต่างประเทศเหมือนกันเขาไม่มาสนใจอะไรกับสมบัติเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะคะเธอก็เลยอยากบอกสาวๆหลายๆคนว่า <coughs> อย่าแน่ใจว่าฝรั่งที่คุณคบด้วยนะ มันรวยนะถามว่ารวยจริงแต่ว่าเขาก็มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ อย่ามานามาโหนกเขาให้แค่ไหนก็แค่นั้น อย่าไปอยากเป็นตัวจริงอย่าไปอยากเสนอหน้า อย่าไปอยากที่จะมีตัวตน กับคนอื่นเขามีข้อแม้เลยนะคะถ้าไปเที่ยวกับเขาหรืออยู่กับเขาหรือเขาเลี้ยงดูปูเสือห้ามถ่ายรูปคู่เขา กับลงโลกโซเชียล ห้ามมีรูปของเขาลงโลกโซเชียลเด็ดขาดห้ามบอกคนอื่นว่าเขาเป็นแฟนเธอหรือคบหากันหรือเลี้ยงดูปูเสือหรือว่าให้เงินใช้เด็ดขาด ถ้าผู้หญิงคนไหนพยายามที่จะทำแบบนี้เขาขอเลิกทันทีเลย นะคะ อันนี้ก็เป็น อีกเรื่องราวชีวิตหนึ่งอีกมุมมองหนึ่งที่สาวท่านนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะก็เราก็ฟังไว้นะคะก็สาวๆสำหรับสาวๆสายฝอมือใหม่นะคะก็ลองดูคิดดูเอาไปคิดดูนะคะว่าคุณอยากเป็น ส่วนเล็กๆน้อยๆ ของฝรั่งที่เขาโยนเศษเงินให้คุณหรือคุณอยากจะเป็น เมียที่อยู่ในบ้านหลังเล็กๆแต่มีความสุขนะคะยังไงก็ฝากเรื่องนี้ด้วยขอบคุณเจ้าของเรื่องนะคะ